สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เปิด season แล้วนะคะ เริ่มขายกันวันแรกนะคะ แล้วก็วางกระเป๋าในส่วนของ Chanel 21A วันนี้วันแรก ซึ่งเบนก็มีโอกาสนะคะที่จะไปดูกระเป๋าใบหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ได้ตัดสินใจซื้อมาวันนี้ก็เลยจะมา unboxing ให้กับเพื่อนๆนะคะ ในส่วนของกระเป๋าใบนี้ว่าใบ season นี้เบนชอบและก็เล็งใบไหนนะคะเราก็มา unboxing กันเลยนะคะว่าใบที่เบนน่ะชอบตอนนี้นะคะ ถือว่าเป็นใบไหนส่วน Chanel ผูกโบแบบนี้เบนก็เป็นคนขอให้ตัว SA อะค่ะเขาผูก กล่อง ให้เป็นเหมือนกล่องของขวัญเนาะเขาก็มีการห่อมาให้อะค่ะ เป็นการห่อแบบ ปกติแล้วก็ค่อนข้างสวยเนาะเหมือนเดิม ดูสิตื่นเต้นเนาะคือใบนี้อะค่ะเบนก็เล็งมาเนาะว่าอยากที่จะได้เบนเล็งมาอยากได้กระเป๋าไซส์ประมาณ8นิ้ว ซึ่งไซส์กระเป๋า8นิ้วอะค่ะ ก็เป็นมันมี2สีนะที่เบนอยากได้ก็คือเป็นสีที่เคยบอกเพื่อนๆไปก็คือสี rose gold แต่พอไปหน้างานนะคะตัวเบนก็ไม่ได้กระเป๋าสีที่ต้องการนะ เพราะว่ามันไม่มีแล้วก็ หายากเข้าไปอีก ก็ คือขนาดไปคิวนะคะ ห้างเปิดตอน 11 โมงอ่ะ เราก็ยังไม่ได้กระเป๋าที่เราต้องการเลย แล้วกระเป๋าที่โชว์อะค่ะ พวกใบเล็กๆที่ยอดนิยมอะค่ะ ก็มีให้โชว์แต่ไม่มีขายนะคะ คือกระเป๋าเนี่ยมีไว้โชว์ค่ะ แต่ไม่มีไว้ขาย ก็ในส่วนนี้แต่ด้วยความที่ว่าตัวเองอะคือตัดสินใจที่จะไปดูกระเป๋าที่มันไม่ใช่จะพูดว่าไงนะ มันไม่ใช่กระเป๋าที่มันเป็นยอดนิยมมากๆอะค่ะ ก็คือจะอยากได้ตัว reissue ตัวนี้นั่นเองค่ะ คือกระเป๋า reissue ใบนี้อะค่ะ จริงๆเบนเล็งสี rose gold มาเนาะตัว reissue 8 นิ้วนะคะ ซึ่งราคาของกระเป๋าอะคือกระเป๋าเนี้ยราคากำลังดีสำหรับเบนแล้วก็ราคามันไม่กระโดดมากจนเกินไปนะคะ อยู่ในเป้าหมายของเบนที่เบนสามารถที่จะซื้อได้ เบนก็เลยตัดสินใจว่าซื้อตัว สีเงินนี้มาแทนตัว rose gold ก็ได้ เพราะว่าแล้วตอนแรกตัดสินใจว่าจะซื้อตัวที่เป็น card holder นะคะสี rose gold ขึ้นมาคือเหมือนกับว่าเราอ่ะไม่ได้น้องสี rose gold ใช่ไหมคะ เราก็ตัดสินใจเอ๊ะซื้อ สีที่เราต้องการเป็นใบเล็กดีกว่า แต่มีข้อสังเกตอันนึงอะนะคะ ที่น้อง SA เขาก็น่ารักมากๆเลย คือเขามาให้เราดูว่าเออเนี่ยมันจะมีในส่วนของรอยแบบนี้นะคะพี่แล้วก็ตัวสีมันเป็น metallic แบบนี้ คือมันจะเห็นเป็นจุดแบบดำๆดำๆอ่ะ ซึ่งจากรูปนะคะเบนก็จะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ มันก็จะประมาณนี้ ซึ่งสีตรงเนี้ยมันก็เป็นเกือบจะทั้งใบเลยค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าซื้อสีนั้นมาโอกาสที่กระเป๋าเนี่ยจะมีการลอกหรือมีการแบบ มีการที่มันจะแบบ เปลี่ยนนะคะค่อนข้างสูงมากกว่าตัวสีเงินนะคะก็ถ้าถามว่าทำไมถึงแบบตัดสินใจซื้อ reissue ทั้งที่จริงๆนะคะจะบอกก่อนหน้านี้เลยว่าตัวเบนซ์ไม่ได้ชอบ reissue มากๆเพราะว่าเคยซื้อมาแต่ก่อนแล้ว reissue ตรงนี้ค่ะมันเป็นรอยพับซึ่งพอเวลามันพับตรงนี้อะค่ะมันทำให้เป็นรอยอะคือเป็นคนไม่ชอบรู้สึกว่ากระเป๋าว่ามันไม่ควรจะเป็นการเปิดแล้วก็มีรอยพับแบบนี้นะคะก็เลยตัดสินใจว่าคือรุ่นนี้ก็เลยมาดูหนังก่อนว่ามันเป็นยังไงคือตัวหนังของตัวกระเป๋าอะค่ะค่อนข้างหนากว่า reissue ก่อนๆนะคือ reissue ก่อนๆเนี่ยหนังมันจะดูบางกว่าอันนี้ก็จะดูแบบหนังหนากว่าแล้วความพิเศษของเขานะคะทั้งสองใบที่เบนอยากจะบอกคือ ใบตัว rose gold อะค่ะคือตัวของตัวโซ่ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีแบบ rose gold อย่างที่เบนให้ดูนะคะในตัวอะไหล่ของตัวนี้ก็จะออกเป็นสี rose gold เลยซึ่งเป็นการเคลือบซึ่งโอกาสที่คือพวกอะไหล่อะค่ะที่มีการเคลือบเนี่ยถ้าเกิด scratch หรืออะไรอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะเป็นเส้นเนี่ยมันก็จะมีค่อนข้างสูงอันนี้ก็เป็นข้ออันนึงนะคะที่คือถ้าซื้อแล้วก็ต้องระวังแต่พอมาพูดถึงน้องสีเงินใบนี้นะคะคือความที่อะไหล่เขาแปลกมากๆคืออะไหล่เขาเป็นสีเงินที่ อะไหล่เขาเป็นสีเงินที่มันเป็นเงินแบบด้านๆนะคะคือซึ่งปกติไม่เคยเห็นอะไหล่แบบนี้ซึ่งเป็นการเคลือบเงินที่ดูแล้วมันแบบดูคลาสสิกค่ะดูใช้ได้บ่อยและดูไม่เงินจนเกินไปก็จะเป็นแบบนี้เลยส่วนตัวหนังของเขาเนี่ยก็คือมีความหนาและตัวหนังเขาก็จะเป็นหนังคราฟนะคะก็มีความหนาแล้วก็มีความหนึ่งสามารถปรับสายได้เหมือน Chanel Classic 8 นิ้วหรือจะเป็นตัวอื่นเลยซึ่งมันก็เป็นข้อดีของเขาจริงๆนะคะคือการปรับสายของเขาอ่ะมันทำให้เราแบบตอบโจทย์อ่ะคือเบนเหมือนกับเวลาเบนใช้กระเป๋าใบใหญ่ๆแล้วอ่ะเบนรู้สึกว่ากระเป๋าใบใหญ่ๆเนี่ยมันแอบแบบ ใหญ่ไปนิดนึงอ่ะแต่คือตัวอันนี้มันเหมือนมันตอบโจทย์เหมือนกันนะคะในส่วนของความรู้สึกนะคะของตัว Chanel 8 นิ้วอันนี้ก็คือตัวหนังดูด้านนะตัวหนังดูด้านแล้วก็ดูโทนดูมีความ metallic อยู่แล้วก็ไม่ได้เงินจนเกินไปถ้าให้เปรียบเทียบกับใบเงินอีกอันนึงนะคะจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะคือเงินทั้งสองสีเนี่ยถ้าดูจากตรงภาพเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันจนมากเกินไปนะคะเพราะว่าด้วยความเม็ดหนังอ่ะของตัวความรู้สึกของเบนคือตัวเงินตัวเนี้ยมันให้ความรู้สึกคือเหมือนจะเป็นคาเวียร์เลยก็เลยอาจจะชอบเป็นพิเศษนะคะก็เป็นคนแบบชอบหนังอะไรที่ดูแนวนี้หน่อยเพราะว่ามันดูอดทนมันดูถึกมากกว่าแล้วพอมาเทียบกันนะคะคือตัวหนังค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ว่าตัวนี้จะให้โทนของสีเทาที่สีเงินน่ะนะคะที่มีความสว่างมากกว่ารุ่นนี้นะถ้าดูจากภาพก็จะเห็นเลยว่าตัวนี้มันมีความขาวมากกว่าแล้วตัวนี้มันก็จะมีความ ความเงินมากกว่า ซึ่งก็มีความแตกต่างกัน คือโดยส่วนตัวค่ะชอบลุคอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งการใส่ 8 นิ้วเนี่ยมันสามารถใส่กับกางเกงขาสั้นนู่นนี่นั่นได้ เพื่อนก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเอาสีเงินมาโอกาสที่เราจะใส่เสื้อผ้าค่ะ มันก็จะเข้ากับทุกชุดอะค่ะ ได้ง่ายมากกว่าเอาสี rose gold อันนี้มันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะคะ ในการตัดสินใจเปลี่ยนจากการที่เราจะซื้อ rose gold มาเป็นอันนี้ เพราะว่าถ้าการที่เราซื้อ rose gold เนี่ยเราก็แอบรู้สึกนิดนึงในการที่ SA เอาให้ดูว่าตัวหนังเนี่ยมันจะเป็นจุดๆๆสีดำซึ่งมันรู้สึกเหมือนแบบมันเหมือน defect มากกว่าที่จะเป็นความสวย แล้วมันอาจจะต้องติดไปกับเราถ้าเราจะซื้อกระเป๋าใบนั้นนะ แต่ว่าพอมาพูดถึงว่าพอเป็นตัวนี้มันก็จะไม่มีความรู้สึกของหนังแบบนั้น ก็คือให้ความรู้สึกที่แตกต่าง แต่พอไปถึงหน้างานนะคะ ก็ กระเป๋าใบเล็ก ๆ เพื่อนๆเราคงสงสัยกันว่า เอ๊ะ มันเปิดขายเลยหรือเปล่า คือเอาจริงๆนะคะ กระเป๋ามีโชว์แต่ไม่มีขายค่ะ แล้วเบนน่ะก็มั่นใจเหมือนกันว่าในส่วนคิวของเบนนะคะ ที่เข้าไปซื้อกระเป๋าเนี่ยเป็นถือว่าเป็นคิวต้นๆ ซึ่งแน่นอนมันเป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วค่ะว่ากระเป๋าเนี่ยมันถูกขายแบบหลังร้านไปก่อน คือเปิดปั๊บเนี่ยเขาอาจจะเปิดบิลกับลูกค้า ท่านอื่นแล้วก็มีการซื้อแล้วก็packing ขายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ คือเราไปต่อแถวหรือไปซื้อเนี่ยโอกาสที่จะได้กระเป๋าใบเล็กจุ๋มจิ๋มเนี่ยมันแทบจะไม่มีแล้วนะ ก็มันก็เป็นการเปลี่ยนวิธีการซื้อเหมือนกันค่ะ ก็ถือว่า คือเราอะเผอิญว่าเราไม่ได้ต้องการกระเป๋าใบเล็กไง คือเราต้องการกระเป๋าใบตัว reissue ตรงนี้ เพราะว่าเหตุผลก็ได้แจ้งเพื่อนไปก่อนหน้าคลิปแล้วนะคะ ส่วนกระเป๋าใบเล็กที่เพื่อนๆตามหานะคะ ก็อย่างตัวเบนเองเนี่ยก็ มันก็จะมีใบค่อนข้างให้ดูเลยนะ ตามภาพใบเล็กๆต่างๆ เนี่ย คือก็ค่อนข้างน่ารักเหมือนกัน แล้วก็ใบตัวที่เบนเคยบอกว่าเป็นตัวกระปุกเหมือน cosmetic เครื่องสำอางค่ะ ก็ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็มี สีดำสีขาวนะ เขาก็ไม่มีขายเหมือนกัน เขาก็เอาไว้โชว์ ซึ่งไม่มีขาย คือคำว่าไม่มีขายของเบนคือ โดยปกติเนี่ยกระเป๋าที่โชว์ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีสต็อกอยู่ข้างหลังร้าน ซึ่งเขาก็จะต้องไปหยิบกระเป๋าที่โชว์ข้างหลังร้านอะมาให้เราว่าโอเค อันนี้เขาขายนะ เราจะซื้อหรือเปล่า แต่เนื่องจากกระเป๋าอะค่ะ มันไม่มีขาย มันไม่มีโชว์ มันมีแค่โชว์ มันไม่มีขาย ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์ซื้อ และในกระเป๋าที่โชว์อะค่ะ มันก็มีจอง ด้วยส่วนตัวเบนอะก็เลยบอกเขาว่าเออขอลงชื่อจองใบนี้ลงไปได้ไหม จะมีแบบสิทธิ์ได้ไหม เบนไม่ได้คาดหวังนะคะ ว่าจะได้แต่เขาก็ลงชื่อให้เบนน่ะนะคะ ว่าเออเบนอะมีการจองใบนี้ไป ซึ่งก็เราก็มาดูกันต่อแล้วกันนะคะ ว่าเรามีโอกาสที่จะได้กระเป๋าใบนี้หรือเปล่า มันจะเป็นไปตามระเบียบแบบที่มันควรจะเป็นหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็ไม่ได้คาดหวัง หลาย ๆ คนก็คืออยากที่จะมารู้ในเรื่องของว่าวันที่จะเปิดอะค่ะ คือวันไหน ก็เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์นะคะ ในการแบบไปซื้อของวันนี้นะคะ ให้เพื่อนๆในไลน์หน้าละกัน ให้ได้ดูละกัน อย่างไรก็ตามใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กับเบนด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบเร็วๆในการ unboxing นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวอย่างอื่นเพิ่มเติมให้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ